Expecto Patronum!
โอเคครับ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่อง Alien Roma Slot นะครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม วันนี้อยู่กับเว็บ PGSL นะทุกคนนะ กับเกมโรม่านะครับที่ทุน 500 บาทเด้อทุกคนเด้อมานะครับผม ดูคลิปให้จบนะครับ เพราะว่าท้ายคลิปเดี๋ยวผมจะมีกิจกรรมนะครับ ช่วงกลางๆคลิปนะฮะ นะครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับผมต้องขอโทษเพื่อนๆนะครับที่ไม่ได้อัพคลิปลงเลยนะช่วงนี้นะแต่ตอนนี้นะครับผม comeback แล้วนะฮะผม มาพร้อมกับกิจกรรมดีๆเลยนะครับผมจาก PGSL นะครับที่เขาจัดขึ้นนะครับเป็นกิจกรรมนะครับลุ้นรับรางวัลนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นเงินรางวัลหรือเป็นเครดิตนะครับผมก็มีกิจกรรมแจกให้เพื่อนๆร่วมสนุกกันทุกวันนะครับ มาวันนี้นะครับผมก็มีทุนอยู่500นะทุกคนนะไม่รู้ว่าจะเล่นได้เท่าไหร่นะครับแต่ก็ จะพยายามเล่นให้ได้เยอะที่สุดนะครับเพื่อเอามาแจกเพื่อนๆเด้ออ้าวยังไงครับผมวันนี้ นะครับ ปล่อยไปเลยนะฮะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะทุกคนนะรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับไม่แนะนำให้ทำตามแต่อย่างใดนะน้องๆหนูๆที่มีอายุต่ำกว่า18ปีก็ควรที่จะได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่นะครับ โอเคนะครับเข้ากิจกรรมเลยแล้วกันนะฮะก็เดี๋ยวผมจะทิ้งคำถามนะครับคำถามอะไรก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยวจะทิ้งไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับทุกคนก็ถ้าใครตอบถูกนะครับ10คนแรกนะก็รับทุนจากผมไปเลยนะครับจำนวน100บาทนะทุกคนนะ10รางวัลเด้อ เงื่อนไขกติกาในการร่วมกิจกรรมนะครับก็คือต้องกดไลค์กดติดตามกดแชร์คลิปดังกล่าวที่อัพลงนี้เท่านั้นนะครับผมแล้วก็ส่งเข้ามาที่ LINE @pgfree99 นะครับพร้อมกับคอมเมนต์ใต้ คำตอบใต้คลิปวิดีโอนะฮะผม นะครับใครตอบถูก10คนแรกรับเลยนะครับจำนวน100บาทนะทุกคนนะ วันนี้ผมก็ได้1,000กว่าบาทนะ500กว่าบาทก็คุ้มแล้วทุกคนโอเคเดี๋ยวผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะเพื่อเตรียมตัวมารอเพื่อนๆร่วมกิจกรรมกันนะครับโอเคไปแล้วนะครับบ๊ายบายอย่าลืมมาร่วมกิจกรรมกันเยอะๆนะครับ